ถ้าทุกคนไม่กดไลค์คลิปนี้หมาตัวนี้จะตายนะครับผม ขอบคุณทุกคนมากครับตอนนี้หมาตัวนี้ก็ ไม่ Hello welcome เอ่อ to Fretozz Channel <laughs> ทุกคนวันนี้เราเปิดคลิปแบบภาษาอังกฤษนั่นเองนะครับผมนะ ก็ในวันนี้ก็ทุกคนอยู่กับผมฟรีมาเตอร์ฟรีโตนะครับผมโอเค เดี๋ยววันนี้ก็ทุกคนเราจะมาแกล้งพี่เฟอร์ซี่ตองกันอีกแล้วหนุ่มเฟอร์ซี่ตองจะล่องหนอยู่เอ้ยทุกคนเฟอร์ซี่ตองยังเห็นผมหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวผมขอล่องหนก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเขาเห็นผมนะโอเคเดี๋ยววันนี้ก็ทุกคนเราจะมาแปลงร่างเป็นอ่าผีนะครับทุกคนคือมันเป็นผีที่แบบน่ากลัวมากๆทุกคนมันเป็นผีใน mod mod หนึ่งนะครับชื่อว่า the boy one หรือว่า the boys one เองนะครับทุกคนนี่เป็นผีหน้าตาอย่างนี้เลยทุกคนเดี๋ยวให้คนต่อขึ้นรูปให้นะคนต่อ jump scare คนดูหยอกเล่นนะครับทุกคนผมผมไม่ได้ตั้งใจ jump scare ทุกคนนะครับก็เอ่อเจ้าผีตัวเนี้ยมันน่ากลัวมากนะครับก็เอ่อทุกคนเตรียมพร้อมสำหรับ jump scare รอบสองแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมขอ jump scare ให้คนดูแป๊บนี่ทุกคนโอ้โห jump scare โอ้โหโคตรจะน่ากลัวครับทุกคนถ้าไม่กดไลค์ระวังไปหามันระวังเขาจะหาคุณที่บ้าน oh my god ผมขอปิดก่อนผมกลัวผมกลัวโอ้โหทุกคนผมว่าพี่ตองต้องกรี๊ดแตกเนี่ยนะครับทุกคนในคลิปนี้ก็นะครับอยากให้ผมแปลร่างเป็นตัวอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับทุกคนนะเออทุกคนอีกคำถามหนึ่งครับถ้าอยากให้เล่น mod แบบ The Boiled One เนี่ยก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับว่าอยากเห็นพี่เล่นจังเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะครับว่าแบบมันน่ากลัวแค่ไหนมันไม่น่ากลัวทุกคนนะแบบเป็น mod เด็กเล่นนั่นเองนะครับทุกคน <laughs> เผลอๆถ้าเล่นจริงนี่แบบผมอาจจะหัวใจวายก็ได้นะครับหยอกเล่นนะครับทุกคนก็อยากให้ผมแกล้งใครหรือแปลร่างเป็นตัวอะไรหรือช่วยใครก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับทุกคนช่วยใครวะก็มีแต่ช่วยแฟนนี่หว่าโอเคไปดูคลิปกันดีกว่าครับ Let's go
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับเฟอร์ซี่ตองกันอีกเช่นเคยนะคะและทุกคนทุกคนเห็นบ้านของเราไหม
อยู่กับเฟอร์ซี่โตอีกแล้วเหรอคะ ทุกคนตอนนี้เฟอร์ซี่การแอบอยู่บนหลังคานะคะ
นี่ก็เป็นบ้านของเราเองซึ่งมันก็ตั้งอยู่แล้วนะตองแค่แบบหลงทางมาเจอเฉยๆ
เดี๋ยวเฟอร์ซี่การขอล่องหนก่อนนะคะ <laughs> ทุกคนตอนนี้เราพากย์เป็นเสียงผู้หญิงทุกคนว่าผมพากย์ตลกไหมครับ
ตองไม่ได้เป็นคนสร้างหรอก แต่เราจะเคลมว่ามันคือบ้านของเรานะทุกคน
เดี๋ยวเราจะทำให้ตองติดพิษหรือว่าติด slow ดี
ตอนนี้เราก็จะมาเอาชีวิตรอด ให้ครบ ยี่สิบสี่ชั่วโมงเป็นรอบที่ล้านนะคะเพราะว่า
ติดทั้งสองอย่างไปเลยทุกคนเราจะทำให้ตองติดทั้งสองอย่างไปเลย
ตองไม่เคยถึงเลยแต่ถ้าเอาจริงๆ
เดี๋ยวเราจะโยนลงมาให้ตองติดพิษ
ถ้ามันไม่มีอะไรแปลกปลอมเราก็น่าจะถึงนะ เฮ้ย นี่พูดถึงมันก็มีเลยอะ
<laughs>
เอ้ย เมื่อกี้มึงพูดถึงอะไรแปลกปลอม ทุกคนถ้าเราลงน้ำเราจะหายไหม
ไม่หายครับผมมันต้องกิน
เฮ้ย มันคืออะไรอะ
นมวัวเท่านั้นนะครับผมถึงจะหายติดพิษเดี๋ยวผมจะโยนถังนมวัวให้ดีไหม
เออ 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 ทำไมรู้สึกเหมือนโดนปลากัดนะแต่จริงๆมันไม่ใช่ปลากัดอะไม่รู้เป็นอะไรอะตอนนี้
ปากัด นี่นี่มีนมวัวอยู่มีนมวัวอยู่
เอ้ยเรามีเนื้อ ทำไมเรามีเนื้ออยู่นี้ด้วย
มีนมวัวอยู่ตองจะสังเกตเห็นหรือเปล่าครับสมมติเรายืนข้างๆตองยืน
เราก็ไม่กินมันหรอกทุกคน แล้วตองอยากจะบอกว่า
มันต้องเห็นสิทุกคนเห็นไหมมันลอยอยู่ตรงเนี้ย
เมื่อวานนะตองอะได้ไปดูธี่หยดมาธี่หยดสองอะทุกคนเอ้ย
เดี๋ยวเราจะทุบ อ้าวที่หยดที่หยดเกี่ยวอะไรด้วย
เฮ้ย
<laughs> หรือว่าหรือว่าอยากโดนแกล้งเป็นผีธี่หยด
พูดถึง ผีธี่หยด มันก็มีสิ่งแปลกๆเอาเป็นว่าเมื่อวานเราไปดูธี่หยดมานะแล้วมันน่ากลัวมากทุกคนความเป็นจริงทุกคน
วันนี้ไม่ใช่ผีธี่หยดนะครับวันนี้เป็นผีฝรั่งนะครับผม <laughs> ไม่ใช่ผีไทยนะจ๊ะ
ถ้าใครยังไม่เคยดูก็ลองไปดูดูนะ มันน่ากลัวมากๆเรามีต้นไม้อะ
อืม ลองไปดูดูด้วย
ต้นโอ๊ก ตองปลูกต้นไม้ตรงนี้ ไม่รู้มันจะขึ้นไหมนะต้นโอ๊กมันต้องปลูกหนึ่งต้นหรือสี่ต้นนะทุกคน
ทุกคนนี้มันก็ใกล้มืดแล้วครับทุกคนได้เวลาของ The Boiled One แล้ว
แต่มันไม่ใช
เดี๋ยวผมจะเปิดเสี่ยงเพื่อบิ้วอารมณ์นะครับผมมีเสียยงแบบใน YouTube นั่นเองนี่เดี๋ยวผมลองเปิดเลย
dark dark oak นะเราไปตัดไม้เพิ่มดีกว่า ทุกคนแบบ เอ้ย เสียงเสียงระฆังเหรอ
มันเป็นเสียงอะไรก็ไม่รู้ทุกคน
เสียงเหมือนระฆังอะทุกคนทำไมมันดังอะแถวนี้ก็ไม่มีวัดนี่นะ
เขาบอกว่าถ้าจ้องตามันจะฝันร้ายใช่ไหมไอตัวเนี้ย
มันไม่มีวัดแต่ทำไมมันมีเสียงอะโอ้ฉันรู้สึกว่ามันเริ่มจะมืดแล้วอะ
ผมว่ามันน่ากลัวนะทุกคนถ้าจ้องตาแล้วฝันร้ายเนี่ย แต่เดี๋ยวผมนี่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 ทุกคน
จะเราเราเอาชีวิตของเราต่อไปเถอะเราอย่าไปสนใจสิ่ง
ผมต้อง อันนี้ก่อน ผมมีอันนี้ทุกคนมันจะเป็นเหมือนเลือดอะ
แปลกปลอมรอบข้าง
เป็นเหมือนมันเป็นเหมือนเลือดแต่ทุกคนเนี่ยเหมือนเลือดอะ
นี่ไง ได้ของละ
นี่เลือดอะทุกคน
นี่เราไปที่เรากลับไปที่โต๊ะคราฟของเรานะ
โอ้ my god เลือดกำลัง
แต่ทำไมเดี๋ยวเราค่อยเอาไปตั้งในบ้านทุกคนเอ้ยตอนนี้เสียงเอ้ยเอ้ยเลือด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 ทุกคนเลือดอะเลือดเลือดเลือดมันมาจากไหนอะเลือดมันวนเฮ้ยทำไมมีเลือดอะมีเลือดก็ต้องมีผีแน่นอนต้องตัดหญ้าตรงนี้ออกก็อ้อมมันเข้ามาใกล้ตองอะ
ไล่ตาม เดี๋ยวเราจะปักป้ายตรงบ้านว่า
เฮ้ย เราเราเราไปคาบของไปคาบของนี่มีแอปเปิลด้วยเก็บไว้ก่อน่เดี๋ยวจะตายเอา
แก ไม่รอดแน <laughs> ทุกคน
เฮ้ยหวังว่าจะไม่มีอะไรนะ
แกไม่รอดแน่
เราจะทำหญ้าตรงนี้ให้เตียนนะทุกคนเพราะแบบมันรกเกินไป
เดี๋ยวจะเปิดเสียงอีกเดี๋ยวผมขอหาเสียง YouTube แป๊บเอ่อมีหลายอันมากเลยทุกคน
เราเอาหญ้าออก
โอ้โหน่ากลัวมาก
นี่ เราจะเอาต้นไม้ตรงนี้ออกด้วยนะอ๋อแต่เราเพิ่งเราเพิ่งเอ้ย เฮ้ย มัน มัน มันพูดว่าอะไรอะเราฟังไม่ชัดนะ
ฟังไม่รู้เรื่องดีกว่า <laughs> ฟังไม่ชัดเฉย
แบบเสียงเสียงเป็นเสียงอะไรอะ
เป็นเสียงผีไงต้อง
พูดภาษาอังกฤษอะ
เขาไม่กลัวบ้างอะครับ
มัน อะไร sleeping เหรอถ้าฟังไม่ผิดได้ยินว่า sleeping ด้วยนะหรือมันบอกให้เราไปนอนเหรอเออ
เฮ้ย ถ้าไปนอนถ้าไปนอนก็เจออันนี้สิ
น่าจะใช่นะถ้าเราฟังไม่ผิด เหรอเอ้ยมีป้ายแกไม่รอดแน่โอ้คุ้นๆนะคำนี้ทุกคนใครเคยดูมีมนี้บ้างอะแกไม่รอดแน่แต่เราไม่ใช่คน
ไป ทุกคนนี่มันเหมือนผีธี่หยดเลยอะเป็นเลือดดำๆอะ
เราเป็นคนคนใต้นะทุกคนเฮ้ยเฮ้ยนี่มันอะไรอะทำไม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 มันมีอะมันมันตามตรงมาด้วยโอ้ย
โอ้ยไอ้กดผิดกดผิด
ระเบิด
ทุกคนกดผิดโอ้โห
ฮะ
โอ้โห
บ้านของฉัน
โอ้โอ้ my god ฉันกดผิด
บ้านของฉัน
โอ้ยฉันขอโทษแล้วกันนะตองโอ้
โอ้โอ้โอ้เกือบตกเกือบตกอันอันนี้ไม่ดูทาง
my god เราจะเป็นผียืนอยู่ตรงไหนดีอะตองจะเห็นเราหรือเปล่าก่อนเถอะ
เออบ้านบ้านบ้านระเบิดไปแล้วอะ
นี่ถ้าอยู่ตรงนี้ตองไม่น่าเห็นนะครับ
ทุกคนมันมีสิ่งแปลกๆอะเอออันนี้เราเราต้องไปหาห้องนอนก่อนนะอันนี้ไม่ใช่บ้านของเรานะเราก็เลยไม่รู้ว่าห้องนอนอยู่ไหนอะ
นี่ทุกคนเรายืนอย่างหลอนอะ
เฮ้ยผี ทุกคนมันผีผีผีผู้หญิงเหรอ ผู้หญิงหรือเปล่า มันพูดว่าอะไรอะ
หายตัว
เฮ้ยหายไปแล้ว
หายตัว หายตัว
โอ้ยนี่มันอยู่ไม่ได้แล้วอะนี่ไงมีห้องนอนมีห้องนอนเราต้องนอนให้มันเช้านะทุกคนเราจะนอนเราจะนอนให้มันเช้าเฮ้ยทุกคนมันจะเช้าเช้าเช้าเฮ้ยกระจกแตก
หายตั ว
เฮ้ยมันยังมืดอยู่อ่ะ
ทุกคนเราจะจับสแกร์ตอง
โอ๊ย เอ้ยทุกคนโอ้ยทุกคนหน้าจอหน้าจอทำไงทำไงทำไงกับหน้าจอ ไม่ไม่ไม่เรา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 จะกดออกเราจะกดออก
ทุกคนหน้าจอผมอาจจะไม่เห็นนะครับแต่หน้าจอตองคือแบบโคตรจะหลอนนะผมบอกเลยโคตรจะหลอนอะ
มันมันมีอะไรอ่ะทำไมมันมีผีอะเนี่ยโอ้ยนี่เป็นห้องที่แบบพังมาแล้วเราก็จะออกไปจากบ้านหลังนี้
เราจะเปิดเสียงมันเรื่อยๆเลยนะครับ
หรือว่านี่มันไม่ใช่บ้านของเราอะเราก็เลยแบบ ต้องมาเจอกับอะไรอย่างเงี้ยทุกคนมีเสียงอีกแล้วทุกคนเราจะไปหาที่อยู่ที่อื่นเราจะไปจากบ้านหลังนั้น แต่ว่าน่าจะโอ้ยมีเสียงไม่รู้ไม่รู้ว่าเจ้าของบ้านเขามาทวงคืนไหมนะทุกคนเพราะเรามาอยู่บ้านเขาโดยไม่ได้ขออนุญาตอะเราไปเราไปจากที่นี่กันเถอะโอ้หวังว่าจะไม่มีอะไรนะโอ้ทุกคนเรายิ่งเข้าป่าอีกไม่รู้จะเจอสิ่ง
เข้าป่าก็เจอ
ผีตัวเมื่อกี้อีกไหมอะ
the boiled one สิ
ทำไมมันอยู่น่ากลัวมากมันตัวดำๆมาแล้วมันก็สูงมากทุกคนโอ้ยวัวเอยสัตว์สัตว์มันหลับมันนอนหมดแล้วนะมีแต่เราเราต้องออกจากบ้านหลังนั้นโอ้โหทะเลอีกทะเลอีกแล้วโอ้ยผีผีผีมาผีมาทุกคนโอ้ยปลาฉลามโอ้ยมีปลาฉลามอ่ะเฮ้ยเฮ้ยมันยังยืนอยู่อ้าวทุกคนเออผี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 ทุกคนต้องต้องกดต้องกดต้องรีบไปกดออกโอ้ยทุกคนมันออกไม่ได้นะมันออกไม่ได้อ่ะ มันหายไปเองนะต้องกดออกไม่ได้ทุกคนถ้าถ้าถ้าดูจอตองก็จะเห็นนะว่าแบบ
เราจะทำให้แบบตองติดอยู่ในความมืดนะครับ เดี๋ยวต้องไปดูมุมมองตองนะครับว่าการติดอยู่ในความมืดเนี่ยมันรู้สึกยังไงนะ
ต้องพยายามกดกด อี เอส ซีออกไปแล้วมันก็ไม่หายไปอ่ะ เออฉันไม่อยากอยู่แล้ว
นี่เดี๋ยวผมจะทำให้ตองติดอยู่ในความมืด
โอ้โอ้ยก็ตกน้ำตกน้ำอีกแล้ว
ติดอยู่ในความมืด
นี่คือเดินไม่ดีนะเราไม่เคยเดินดีๆโอ๊ยทำไมมันมืดมากอ่ะมืดจนไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ ช่วยด้วย
เราจะเดินตาม
ไม่
จะเดินตาม
เราเราไปเราไป เฮ้ยนี่นี่ที่ไหนอ่ะมันมืดโอ้ยแต่มีดาวด้วยนะดาวสวยดีนะทุกคนแต่มันมืดเกินไปอ่ะฉันไม่ชอบอ่ะแล้วไม่มีทอดไม่มีอะไรเลยหวังว่าเราจะไม่ตกน้ำนะ
ไม่เห็นนะ
อ้าวผีอ้าวจะมามาอีกแล้วอ้าวเราต้องจะออกยังไงเนี่ยโอ๊ยต้องจมน้ำรู้สึกแค่ว่าตอนนี้จมน้ำโอ้ my god นี่เราหนีอะไรหนีไปหนีมามาอยู่กลางทะเลเนี่ยหรือว่าควรคาบเรือวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทุกคนมันไม่ได้กลางกันเลยนะตองเหมือนเดินกลับมาที่เดิมอ่ะทุกคน
ต้องคาบเรือดีกว่า เอาโต๊ะคาบมา
ตอนนี้ก็ตองเดินกลับมาที่เดิม
เพราะว่าต้องไม่งั้นต้องจมน้ำเนี่ยต้องว่าคาบเรือไว้ก็ดีเฮ้ยเสียงมาอีกแล้วเราเราหาที่อยู่ใหม่ไปขึ้นเรือโอ้โหแล้วในทะเลมันมืดมากอ่ะ
เราจะเปิดเสียง
โอ้เออทุกคนเออทุกคนเห็นไหมตองพายไปพายมาตองก็ชนอยู่กับที่เดิมนะเออชนอีกแล้ว
เอางี้เดี๋ยวเราจะลบสถานะนี้ก่อนแล้วกันเพราะว่าสงสารตอง
เหมือนเหมือนเราโดนผีบังนะทุกคน
นี่เราลบสถานะก่อนเออ
เออเออเอ้า
อ่าลบให้แล้วแต่ผีตัวเนี้ยมันต้องตีแรงใช่ไหมไอผีตัวเนี้ยเราจะทำให้ตัวเองตีทีเดียวตายครับ
พายไปพายมาคือพายเรืออยู่หน้าบ้านเหรอ หน้าบ้านหลังเดิม ต้องพายเรือตั้งนานต้องอยู่หน้าบ้านหลังเดิมทุกคน
ผมจะตีทีเดียวตายเลยผมบอกเลยทีเดียวตายครับ
โอ้ my god นี่ก็พายตั้งนานแล้ววิ่งไปตั้งนานก็ยังอยู่ที่เดิมอ่ะ
ปึ๊บนี่แค่นี้ก็ตีทีเดียวตายแล้ว
นี่มันคือที่เขาเรียกว่าผีบังหรือเปล่าผีบังตา
มีบางที
โอ้ my god
เราเราเลือดมาอีกทุกคนเราจะเป็นเลือด
อืมนี่จะต้องกลับมาบ้านนี้อีกแล้วเหรอ
มันเป็นเลือดครับ
จะตบป้ายนี่ทิ้งนะว่ามันเป็น
เลือดเอานี่มันสีดำมาไม่เอาอ่ะสีแดง
เป็นแบบ ลบล้างความเชื่อนะเฮ้ยได้ยินเสียงทุกคนต้องได้ยินเสียงอีกแล้วอ่ะ
เป็นดำกับแดง
เราต้องพยายามนอนให้มันเช้าแล้วนะไม่รู้ต้องลุกขึ้นลุกขึ้นจากเตียงเร็วไปไหมต้องจะกลับไปนอนโอ๊ยเลือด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 ทุกคนเลือดเลือดมันเลื้อยมาเหมือนงูเลยอ่ะเออเราไม่อยากจะไปหาที่นอนอ่ะต้องพยายามจะนอนให้มันเช้านะจะจะลองทำอีกรอบนึงอ่ะโอ้ยเลือดหายไปแล้วทุกคนเดี๋ยวอ้ายเลือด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 โอ้ยเดินติดนี่กระโดดลงมาเลย
เราจะเป็น the boys one
โอ้ยเรา จะกลับจะกลับไปนอนอ่ะ ไม่อยากอยู่กลางคืนนี่มันห้องห้องทุกคนต้องเดินหลงในบ้านหลังนี้โอ้โหมีเสียงแล้ว เราจะตั้งใจฟังเสียงนี่อีกรอบนะว่ามันพูดว่าอะไรอ่ะ โอ้โหเดินไปเดินมาหลงอยู่ที่เดิม โอ้เหมือนเหมือนทางขึ้นมันจะหายไปนะทำให้ตรงไม่มีทางขึ้นอ่ะเราจะขึ้นไปตรงตรงตรงไหนโอ้ยผีผีไอ้ทุกคนเออเมื่อกี้ตรงเดินมามันเป็นผีตัวสีดำต้องไม่เห็นนะแล้วโอ้ยทุกคนหนูจะออกไปยังไงอะเออมันมาหนูหนูหนูอย่ามายุ่งกับหนูเลยเดี๋ยวหนูทำบุญไปให้
ทำบุญไปให้ด้วย
เดี๋ยวหนูทำบุญไปให้นะอย่าหลอกหลอนกันเลย โอ้ยโอ้ยไม่นะเออทุกคนวิ่ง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 อย่างเดียววิ่งวิ่งโอ้โหแล้ววิ่งเหมือนคนวิ่งไม่มีแรงอ่ะหนีวิ่งหนีอืมเราทุกคนมันยืนอยู่อ่ะต้องว่ามันน่าจะเป็นเจ้าของบ้านหลังนั้นแน่นอนอ่ะ
เจ้าของบ้านเอ้ยทุกคนเหมือนเหมือนผีเจ้าของบ้านเลย
เนี่ยมึงลงมาอยู่บ้านเขาไม่ไม่ขออนุญาตอะน่าจะเป็นเจ้าของบ้านที่เสียชีวิตไปแล้วแล้วเขาก็มาทวงคืนบ้านของเขาอะ
แต่ฉันไม่ใช่เจ้าของบ้านฉันคือผี ผู้อาฆาตแค้น ฉันผู้เป็นฉันเป็นผู้อาฆาตแค้น
หรือว่าเราควรแบบขอขมาแล้วก็แบบขออนุญาตอยู่บ้านอะ
เออต้องขอขมาน้อง
ทุกคนมันจะเช้าแล้วนะเราอาจจะไม่เจอผีแล้วว่าผีกลัวแสงนะเราขอให้ต้องไม่เจอผีก็พอโอ้ยฟ้าผ่า
ต้องขอขมาต้องขอขมา
ฟ้าผ่าทุกคนตรงนั้นตรงนั้นมีถ้ำมีลาวาโอ้นี่เอ้ย
เดี๋ยวนี่มันนี่มันนี่มันอะไรเนี่ยทุกคน
เอ้ย สามทิม
นี่มันอะไรเนี่ย
เออ ทุกคนตรงนี้มันมีลาวา
นี่มัน biome ที่ bug นี่มัน bug หรือเปล่าเนี่ย
ลาวาเอ้ย
นี่มัน bug หรือเปล่า
ฟ้าผ่า
นี่มัน bug หรือเปล่า
ตรงนี้ตรงนี้มันมีถ้ำอ่ะ
จะยืนอยู่
ขอเก็บของ เพราะว่าจะเข้าไปที่นี่นะเอ้ยเช้าแล้วหวังว่าจะไม่มีผีก็พอเราจะขึ้นไปยังไงอ่ะเฮ้ยมันมันอยู่ข้างบนต้องเห็นต้องเห็นต้องเห็นมันข้างบน เมื่อกี้เมื่อกี้ต้องต้องเห็นต้องเห็น อย่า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 มาหลอกหลอนกันเลยอ่ะกลางวันก็ไม่กลัวแสงกลัวแดดกันเลยนะผีเอ้ยหรือว่ามันตากแดดเยอะเกินไปจนตัวดำไปแล้วน่ะ
เฮ้ยกลางวันแล้วนี่ว่า ถือว่าตองชนะ challenge ทุกคนกลางวันแล้วเราก็จะหายไปนะครับทุกคนเราจะไม่แกล้งตองแล้ว
อุ้ยลาวาลาวา ลาวาไป
ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันก็
โอ๊ะ น้ำทิ่มด้วยนะเมื่อกี้เรายังขึ้นไปอยู่แบบบนเขานั้น
สำหรับคลิปนี้ครับ ก็มีประมาณนี้ครับทุกคน ก่อนจะไปขอแกล้งตองอีกสัก
ขึ้นไปหาผีก่อน
สักหนึ่งรูป
ไปให้พ้นจากที่นี้อ๊ะโอ๊ย
ปัง <laughs> บ๊ายบายก็เดินเจอกันคลิปหน้า